แต่นี้เวลาท่านจะจ้างเหมาบริการ ท่านนายกจะต้องไปดูระเบียบด้วยมันจะมีระเบียบเรื่องการจ้างเหมาเฉพาะของมัน นะครับตัวระเบียบ เขาเรียกระเบียบพัสดุ มันจะมีระเบียบกำหนดว่าการที่ท่านนายกจะไปจ้างเหมาบริการจะจ้างในลักษณะไหนได้บ้าง นะครับท่านต้องเป็นไปตามระเบียบตัวนั้น เพียงแต่ว่ากรอบตัวนี้หมายความว่าถ้าไม่จำเป็นท่านก็ต้องไปดูว่า เอาวิธีจ้างเหมาเข้ามาใช้ได้หรือไม่นะครับส่วนที่ว่าแสนหรือไม่แสนยังไงเนี่ยท่านต้องดูในตัวระเบียบพัสดุทีพอดีอยู่ในความรับผิดชอบของคลังท้องถิ่นผมขออนุญาตไม่ตอบท่านนายกนะว่าแสนหนึ่งต้องไป ประกาศต้องอะไรยังไงไหมเพราะว่ามันจะมีระเบียบอีกฉบับหนึ่งเข้ามาดำเนินการ ตอนนี้ก่อนที่ท่านจะไปดูตัวระเบียบพัสดุเรื่องการจ้างเหมาบริการ มันจะมีหนังสือจากกรมอยู่ฉบับหนึ่งซึ่งยังไม่ได้ยกเลิกนะครับก็น่าจะเป็นปี 48 เรื่องของแนวทางการจ้างเหมาบริการ จะมีกำหนดไว้ว่าท่านจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง นะครับแต่ว่าผมขออนุญาตจำเนื้อหาไม่ได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าหนังสือฉบับนี้ออกปี 48 จะบอกไว้เลยว่าจะจ้างเหมาบริการได้ในลักษณะอะไรได้บ้าง นะครับแล้วเวลาดำเนินการถ้าท่านจ้างเหมาท่านก็ต้องไปถือปฏิบัติตามระเบียบพัสดุ ก็ต้องไปเดินตัวนั้นอีกทีนะครับ อาจจะดูแล้วยุ่งยากหน่อยแต่ว่ามันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ไปทำได้ นะครับ คือไม่ ได้พอดูแนวทางนี้แล้วท่านก็บอกว่าอ้าววันนี้รถพนักงานจ้างจะจ้างเหมาบริการเลยไปจ้างเลยอย่างเงี้ยยังไม่ได้อย่างนั้นนะครับท่านต้องไปดูหนังสือสั่งการที่บอกว่าปี 48 เรื่องแนวทางการจ้างเหมาและก็ระเบียบพัสดุอีกฉบับหนึ่งนะครับเอามาประกอบกัน ตอนนี้ในส่วนเรื่องของครูต่างๆเนี่ย ผมไม่แน่ใจที่ท่านนายกบอกว่า มีการไปจ้าง พนักงานมาทำหน้าที่ของครู นะครับแล้วเงินตัวนี้เนี่ยใช้จากเงินอุดหนุนจากรัฐบาลหรือเปล่าครับหรือว่าใช้จากท้องถิ่น ของเทศบาลจ่ายเองนะครับถ้าเทศบาลจ่ายเองมันก็จะอยู่ในเงื่อนไข กฎหมายบุคคลเรานะครับแต่ถ้าเป็นสัดส่วนที่รัฐบาลเข้ามาดูแลเรื่องตำแหน่งพนักงานจ้างตัวนั้นให้ก็เป็นเงินอุดหนุนก็จะไม่เกี่ยวกัน นะครับแต่ถ้าเป็นคนที่ท้องถิ่นจ้างแล้วใช้เงินของท้องถิ่นก็จะอยู่ในสัดส่วนตรงนี้ด้วยนะครับก็ ต้องมาดูกันอีกทีว่า ท่านจะสามารถที่จะไปขออัตรากำลังในส่วนของครูของท้องถิ่นท่านเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาได้หรือไม่คือถ้าท่านนายกขอเพิ่มเติมเข้ามาได้เนี่ยแล้วท่านไปลดภาระเรื่องพนักงานจ้างลงเนี่ย ภาระเรื่อง140ท่านก็จะลดลงไปด้วยนะ นึกออกไหมครับหมายถึงว่าถ้าเป็นตำแหน่งที่ส่วนกลางจัดสรรมาให้ท่านเนี่ยเงินมันจะตามไปด้วย นะครับ ก็จะไม่ได้ถูกเอามาคิด40%เพราะมันเป็นเงินอุดหนุนเฉพาะกิจนะ ตอนนี้ท่านลองดูว่าถ้ามันเป็นไปได้ลองขอตำแหน่งกลับเข้าไปถ้าสมมติว่าภาระท่านเกิน40%จริงๆนะครับแล้วก็พนักงานจ้างที่ท่านจ้างมาทำหน้าที่ของครูผู้ดูแลเด็กหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะลดลงไปแล้วไปขออัตราจากส่วนกลางเพิ่มเข้ามาได้แค่ไหนยังไง นะครับอันนี้ก็จะลดภาระให้ท่านได้ด้วยส่วนเรื่องคุณภาพเนี่ยผมว่ามันก็พูดยากนะ ว่าถ้าเราจ้างพนักงานจ้างเข้ามาแล้วคุณภาพมันจะได้แค่ไหนยังไงเนี่ยมันก็ลำบากนิดหนึ่งต้องพยายามหาคนที่มันแน่นหน่อย นะครับมันก็ การันตีได้ส่วนหนึ่งถ้าหากว่า คนที่เข้ามามีคุณภาพดีเนี่ย นะผลงานออกมามันก็น่า จะดีนะครับแต่ว่าคงการันตีลำบากนะว่าการดูแลในตำแหน่งของพนักงานจ้างในหน้าที่ของครูนะมันจะมีคุณภาพมากน้อยเท่าไหร่เนี่ยมันก็พูดลำบากกันนะ ก็ขึ้นอยู่ท่านนายกด้วยในการสรรหาคนเข้ามาครับ
ขออนุญาตนิดนึงครับท่านครับคืออย่างนี้ครับปัจจุบันเนี่ยผมมีนักเรียนอยู่ประมาณ200คน มีตำแหน่งครูจากกรมมา4คน ลาออกไป2คนละย้ายกลับบ้านตอนนี้เหลืออยู่2คนนักเรียน200คน ครูอยู่2คน นะครับนักเรียน200คนก็จำเป็นต้องจ้างภารกิจกับจ้างเหมา กว่าจะรอขออัตรากรมไปเนี่ย คงไม่ทันนะครับ ทีนี้ผมก็อยาก นำเรียนท่านผอ.นิดนึงว่า ปัจจุบันเนี่ยท้องถิ่นเราไม่มีเทศบาลใดเลยที่สอบขึ้นบัญชีครูไว้ ทั้งประเทศหาแล้วไม่มี ผมเพิ่งได้อัตราครูมาอีก3ตำแหน่ง แต่รับโอนก็ไม่มีใครอยากมาเพราะอยู่เทศบาลบ้านนอก นะครับ รับโอนก็ไม่มีใครไปพอมาบรรจุแต่งตั้งแล้วได้2ปี ส่วนมากก็ขอกลับบ้าน ปัจจุบันนี้มีอยู่แค่2คน นักเรียน200กว่าคน นะครับไม่ทราบว่ากว่าจะรอกรม อนุญาตตำแหน่งมาหรืออยากจะขอความร่วมมือว่าถ้ามีใครอยากจะขอโอนย้ายหรือมีตำแหน่งครูที่จะย้ายมาตอนนี้เราว่างอยู่5ตำแหน่งไม่มีคนไป ครับขอบคุณครับ
ท่านนายกกำลังประชาสัมพันธ์บอกนายก